โอ้โห รอบนี้551นะครับโอ้โหเยอะอยู่นะครับ5,100แตกเยอะอยู่นะครับโอ้ยผมต้องว่าผมต้องยอมดีกว่ามั้งเดี๋ยวเรา free spin หมดผมก็ต้องถอยแล้วล่ะโอ้ยกับทุนที่500เล่นแตกดีนะครับเกมนี้ถือว่าแตกง่ายอยู่ ดูวิ่ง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 แบบพี่ตูน วิ่งเข้าไปอีกวิ่งเข้าไปอีกวิ่งออกมาเวลาเนี่ยพอเห็นเงินแบบเนี้ย แม่งชื่นใจนะเว้ยนะมันเงินโปรยหล่นเนี่ย แม่ง ก็ยังชั่ว ไปต่อเลยดีฟ้าเปิดนี้ได้มาที่5,100ผ่านอยู่นะ ถือว่าโอเคนะแตกทีมันแตก กราบสวัสดีสีสวัสดิ์ครับทุกท่านพบกับผม Nai Matem นะครับบางวันก็ไม่เต็มวันนี้เราอยู่ในเว็บไซต์ของ Super Slot 98 นะครับโอ้โหดูแจ็คพอตแตกนะครับโอ้โหดูมาดูเกมครับมีหลายค่ายหลายเกมให้เลือกเล่นเลือกสรรนะครับแล้วแต่คุณนะคุณอยากเล่นเกมอะไรคุณก็เข้ามาเล่นสินี่ครับอยู่ที่ค่ายเกมเพย์นะครับตอนนี้เรากำลังจะไปกับเกมที่ชื่อว่า
Okay.
Sweet Bonanza นะครับเกมนี้ภาพสวยผู้ชายเล่นได้ผู้หญิงเล่นดีๆนะครับก่อนเล่นต้องดูกติกานะครับนี่ครับหัวใจดวงนี้ไม่บอบช้ำแต่ถ้าไอเนี่ยไอมึนๆมาน่ะทีเด็ดเลยดู bet นะครับ ไปเลยครับ bet แรก30ปึ้มโอ้โหแตงโมมาแตงโมแตงโมแตงโมโอ้โหชั่ว เราเพิ่ม bet นิดนึงครับแล้วเราจะไปกันที่ auto นะครับ auto โบดีป่าวะ ผมไม่เอานะเอาเรื่อยๆดีกว่า ไปตึ้ม bet ที่หนึ่งตึ๊บ ไม่โดนนะครับปึ้มโอ้ยองุ่นมาว่ะฮึบ ตึมตึมอ้าว 7K มาแล้วครับอมยิ้มโอ้โห มาได้ยังไงมาได้ยังไงกับ10 free spin นะครับเราจะมาดูนะว่ามีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่าทีที่หนึ่ง แตงโมเว้ยฮึบ สี่เหลี่ยมปึ้มโอ้โหองุ่นกล้วยว้าวฮึบ มังคุดมังคุดโอ้ยได้อยู่ว่ะหุ้ยมีนะจะมีคูณ6เข้ามาให้เราโอ้ย จ้าบจ้าบโอ้โห6 38 4,000โอ้โหเขายังชั่ว ว้าว มาครับเปิดแรกครับโอ้ยเหลือ8 spin นะ free spin มีอะไรหรือเปล่าฮึบ คูณบานเลยไม่เข้าวัว ซึบโอ้ยไม่ได้ว่ะตึม โอ้โหเปิดนี้มีแตงโมครับฮึบมีไอ้นี่ครับน้ำเงินนะโอ้ย ขาดกล้วยนิดนึงนะครับกล้วยแม่งจะมาบ่อยมากครับ ถ้าเราก่อนที่เราจะเล่นเราต้องกินกล้วยครับทำอะไรเราจะได้กล้วยกล้วย เกี่ยวนะวะ เกี่ยวโอ้ดูรอบ2840มาว่ะวันนี้มาว่ะ 7K โอ้ย bet ที่43ฮึบโอ้ยมังคุดมังคุดตึ้ม องุ่นโอ้ยช็อตนี้ฮึบ ได้อยู่ว่ะคูณอะไรวะ7เองนี่มา โอ้ย โอ้ยแม่งเหลือกี่ free spin วะ3ตึบองุ่นตึมตึมตึบ คูณ9โอ้แต่แม่งแตกกันทีเดียวนะตึมปึ๊บปึ๊บ กล้วย โอ้ยมังคุดมังคุดตึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยเปิดนี้คูณหลายอย่างเลยวะโอ้ย คูณ27โอ้โหแต่แม่ง ซื้อเปิดแจ็คพอตรอบแรกไม่ได้นะ สำหรับคนที่กำลังมองหาเกมนะครับคนที่เพิ่งหัดเล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำเกมนี้นะครับ Sweet Bonanza นะครับถ้าได้แตกแล้วแตกยับเลยครับ แตกแตกอ่ะ ดูอย่างเลยเป็น free spin ยังหมุนเว้ยมีอะไรไหมโอ้โหกล้วยตึ๊บ สังเกตไอ้กล้วยแม่งจะมาบ่อยมากนะโอ้โหคูณ2ครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นนะครับผมว่าถ้าเกิดสำหรับคนเล่นใหม่นะเกมต้องเกมนี้นะครับ ไปปุ๊บปุ๊บ องุ่นองุ่นตึ๊บ ไปยังชั่ว6 9 3 6ได้อยู่นะ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่แตกดีนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าแตกในนะแตกในวุ่นวายทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดแตกนอกอุ่นใจแตกในอุ่นจัง แตกใส่หน้าเรื่องใหญ่เลยแหละ ดูครับ คุณว่าผลไม้อ่ะมันเป็นอาหารที่น่ากินนะครับแต่ผมว่า ผลไม้ที่อร่อยที่สุดอ่ะ ผมเคยไปกินอยู่นะเว้ยอยู่ที่ตู้อ่ะอยู่ในตู้อ่ะ เขาจะแปะชื่อไว้นะแปะชื่อตามเนี่ยมันจะมีเชอร์รี่ แตงโมส้มอะไรทำนองเนี่ยโอ้โห ถ้าคุณกินส้มนะแม่งจี๊ดจ๊าดถ้าเกิดเป็นมะนาวเนี่ยโหซีซาร์ดโอ้ยแอปเปิลมาว่ะ แล้วยิ่งแอปเปิลนะว้าว อยากจะบอกนะเป็นแตงโมเนี่ยโหยก็ยังชั่วเปลี่ยนเป็นเรื่องมาพูดแล้วเนี่ยฮึบ ไปต่อครับตุ้มโอ้ยกล้วย กล้วยแม่งมาบ่อยมากครับถือว่า ฮึบ ไม่มีว่ะ เงี้ยวฮึบมาว่ะกล้วยอีกอะฮะ องุ่นองุ่นเป็นไงองุ่นโอ้โหองุ่นก็มาอุ้ยช็อตนี้ โอ้ยบ้านหายเลยสัตว์หายไปครึ่งไอ้นี่เลย ครึ่งหน้าตุ้ม โอ้โห bet ที่60เนี่ยแม่งอุ้ยเนี่ยดู กล้วยแม่งมาทุกรอบเลยเฮ้ยแตงโมหัวใจโอ้โหหัวใจไม่มา หัวใจดวงนี้มันบอบช้ำ75ไปตุ้มจึ๊บ ว้าวไปครับ โอ้แตงโมมาว่ะฮึบโอ้ยกล้วย แอปเปิ้ลโอ้โหช็อตนี้ แต่ถ้าเกิดคุณได้ไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้สีม่วงๆหรือไอ้เสียไอ้อย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่า scatter อ่ะโอ้โหแม่งเข้าทีโอ้โหคิดดู เข้าทีเรื่องเกิดเลยอ่ะโหเกิดเรื่องเลยอ่ะ ทีเด็ดอ่ะ แต่แม่งมันก็รอดูว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย ทำไม่มาให้เสียวแม่งมาทีละอันนึงเหรอวะ ไปครับปึ้มเบ็ด75ไม่ค่อยลุ่งเท่าไหร่เลยวะเฮ้ยโหแตงโม แตงโมแตงโมแตงโมองุ่นเว้ย แต่ถ้าคุณไปกินของที่ตู้อย่างนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเจอส้มองุ่นอะไรกินได้ครับแต่ถ้าไปเจอทุเรียนเนี่ยไปกินนะครับหนามเต็มเลยครับวุ่นวายนะ ดอกนี้ ฮึบ ฮึบ75ไม่รุ่งไว้เฮียลดตึม โอ้โห กล้วยโอ้โหโผล่มานึกว่าจะมีกล้วยอีกอะ เนี่ยแล้วก็ของทุกอย่างอ่ะเนี่ยในเนี้ยในนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันครบ8ขึ้นไปอ่ะคุณจะได้ตามขึ้นไปครับถ้าเกิดยิ่งเยอะคุณก็ได้เยอะครับ แต่เยอะสุดอ่ะมันเป็นที่หัวใจครับหัวใจก็ลองมาด้วยสี่เหลี่ยมสีม่วงครับมันจะไล่มาแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นอมยิ้มนะโหยทีเด็ดเลยอมยิ้มอ่ะโหยอมยิ้มแม่งโคตรจ้าบอ่ะอมเท่าไหร่ก็ติดใจอ่ะของหวานอ่ะหวานเจี๊ยบอ่ะหัวใจว้า หัวใจแม่งเดี๋ยวผมอยากได้หัวใจสักทีมอ่ะ หัวใจไม่มา ดูหัวใจแม่งมาแม่ง ไม่ค่อย work ว่ะ75ต่อ60ดีกว่า โอ้ไปนี่ หมุนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยแตงโมพูดผิดโทษที ฮึบหมุนเฮ้ยไอ้ยี่พูดผิดหลายรอบกันนะกล้วยอีกมาเมื่อกี้มังคุดนะสับสนที่หมาย โอ้โห ถือว่า ไม่มันก็มาดีอยู่นะครับดูลงผมมีทุนมาที่500ตอนนี้ก็อยู่ที่6,000เอาไงดีวะ ต่อก่อนนะโอ้ยกล้วยเนี่ย โอ้ยไปต่อเลยโอ้ยแตงโม โอ้ย แม่งมาแบบจังๆทีงี้โอ้ยขออีกสักทีงี้จังๆอ่ะจังเข้าไปที่หน้าอย่างนี้เลยนี่ตึ๊บ ว้าวตึ๊บ ยังโอ้โห นี่แหละครับมงคุดองุ่นหูแตงโมดอกนี้เพื่อเตียเลยแหละ ตอบปูกล้วยฮะ กล้วยแม่งมาแตงโม ดูแตงโมสีม่วง มีอะไรเปล่าอุ้ยกล้ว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 ย แม่งมา2อันละเลยเอ้ยเดี๋ยวมา3ไม่นี่หว่าไอ้เชี่ยเลยอันนึงนี่หว่าโหนิดเดียวเองอะ ฮึบ มาวะอุ้ยเนี่ยกล้วยมาทุกรอบตุ้ม แหมตึ๊บ ปุ๊บ ตุ้ม เกมนี้เป็นเกมน่าเล่นนะครับภาพสวยมากนะครับดูครับเล่นไปหิวไปครับมีผลไม้มีอะไรเกิดกันไม่รู้โอ้โหตุ้มกล้วยมาอีกแล้ว ฮึบ โอ้ยหัวใจแม่ง นิดเดียวเองวะเนี่ยกล้วยนี่ถือว่าติดปลายนวมทุกเปิดเลยนะครับ แต่กล้วยมันได้หลักมันได้น้อยอ่ะกล้วยได้น้อยสุดแล้วฮะแต่ผมแม่ง8อันแม่งจ่ายผมเท่าไหร่เอง12 บาทเลยมั้งโอ้ยแตงโมตุ้ม โอ้ยยังโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย เนี่ยมาอีกแล้วมาไหมมาไหมมาไหมโอ้ย มาให้เสียวมาให้ได้เสียวตุ้มงุน ซุ่ม ว้าว มาเลยผมยังไม่เคยได้หัวใจเลยโอ้โห แม่งมาว่ะเจ็ดเคแม่งมาอีกว้าวโอ้โหรอบนี้มาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ10 free spin รอบนี้นะครับกับ bet ที่60โอ้โห bet นี้หนักอยู่โอ้โหรอบแรกก็ว้าวได้สัตว์ปึ๊บโอ้โหกล้วยนะฮะอย่างน้อยก็มีกล้วยก็มีกล้วยมาคุณนี่แม่งตื่นใจอ่ะโอ้ยคูณ6ถ้ามีกล้วยมาคุณไม่ต้องสืบอ่ะตึ้มเนี่ยโอ้ยมันครบว่ะ ซึมโอ้ยองุ่น ฮึบโอ้ยแตงโมโอ้ยมีคูณ4เองเหรอวะตึ้มโอ้โหคูณ4ได้อยู่กำขี้อยู่กำตดนะตึ้มกล้วยอะ เฮียหัวใจโอ้โหเฮ้ยมีสีม่วงอยู่โอ้โหคุณรอบนี้คูณเยอะอยู่อ่ะมีไหมโอ้ยองุ่นโอ้ยไม่ได้อุ้ย เปิดนี้โอ้โหรอบเนี้ยแหละเยอะมากโอ้โห รอบนี้551นะครับโอ้โหเยอะอยู่นะครับ5,100แตกเยอะอยู่นะครับโอ้ยผมต้องว่าผมต้องยอมดีกว่ามั้งเดี๋ยวรอ free spin หมดผมก็ต้องถอยแล้วล่ะโอ้ยกับทุนที่500นั่นแตกดีนะครับเกมนี้ถือว่าแตกง่ายอยู่ ดูวิ่ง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 แบบพี่ตูน วิ่งเข้าไปอีกวิ่งเข้าไปอีกวิ่งแบบเวลาเนี่ยพอเห็นเงินแบบเนี้ย แม่งชื่นใจนะเว้ยนะมันเงินโปรยหล่นเนี่ย แม่ง ก็ยังชั่ว ไปต่อเลยดีฟ้าเปิดนี้ได้มาที่5,100ผ่านอยู่นะ ถือว่าโอเคนะแตกทีแม่งแตกหนักอะแตกแต่ละเที่ยวเลย 6,000 ขึ้นนะ 6,000 ขึ้นทั้งนั้นเลยหุ้ยเนี่ยโอ้ยคูณ6คูณ6หลายอันฮึบโอ้โห ตึมตึม เหี้ยเหลือต้องหลาย free spin ไอสัตว์อีกทีไง โอ้ยอีกทีนะอีกทีนึงนะโอ้โห อีกทีก็ไม่ให้ชิบหายโอ้โหแม่งทะลุแน่นอนอะ ไงแค่นี้ผมก็ต้องพอก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใน EP ต่อไปครับผม Nai Matem นะครับฝากติดตามฝากเนื้อฝากตัวฝากเขียงฝากบ้องฝากด้วยนะครับชิปหายแล้วเจอกันครับแล้วเราจะมาพบกันใน EP ต่อๆไปครับผมจะเอากำไรเนี่ยไปเจอกันที่ EP หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับบ๊ายบายอูกอีกอักอูกอีก